นะคะ
ตอนนี้ไทยบ้านนอกนะกินข้าวเที่ยงนะกับแตงโม
กับน้ำอ้อยนี่ครับ
มะขาม
เนี่ย
น้ำอ้อย
มีพริกหักพริกใส่พร้อมเนี่ยโอ้ยอย่าบอกไป
โอ้ ย
คนละรสชาติ
เหรอ
ก็เลี้ยงง่ายแท้ป้าไปอยู่บ้านหนู
อืม
ผู้ใดได้เป็นแฟนคือสีซ้ำบายเนาะ
อืม
เอาหนูไหมคะ
เอาละ
นึกว่าคนสีบัวตอบเอาละ
พี่พี่พง
มันไม่ครบแปดนาที
กินแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาหิวข้าวจน
ก็จะซีอิ๊วบัตรนี่แหละ
มือสั่น เลยเพราะว่าเมื่อเช้า
อย่าข้าวอิ่มไว้ได้
กินกาแฟกับขนมพอดีเที่ยงก็เลยหันไปเห็นลุง แล้วก็พ่อมาตอยแล้วก็พี่มานาเดินออกมาเขาควักมือก็เลยรีบเอาเข้าไป
ข้าวกับแตงโมพี่น้อง
ลุงบอกว่ารีบแกะข้าวให้ช่างพงกิน
แม่นี่เบิ่งกล้องให้แน่ยังหมุนยังใช้ได้อยู่บ่
ข้าวแต่ที่จริงลุงก็ไม่ได้กินข้าวเช้าเหมือนกัน
ยอด
ก็น่าจะหิวเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละก็แกะข้าวให้แล้วก็เอาน้ำแล้วก็นู่นนี้ก็ออกมาเอากาแฟให้
เห็นเห็นเห็น
ก็บอก
เห็นครับเห็น
มีกำลังแล้วมีแรงแล้ว
ไม่น่าดู
กำลังใจแล้วตอนนี้
เห็นจริง
ลุงก็ยิ้มแป้นเลยนะคะลุงกินข้าว
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะมากินข้าวที่ไทยบ้านนอก
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ
จ้า
อืม
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำเพลินแน่
โอ้ย
น้ำเพื่อน
เพิ่นกิน
กินกับน้ำอ้อยมันแซ่บดีเลยพี่น้องเลย
แซ่บบิลีบ่
อืม
เอาพี่เอ็มขอแล้วนะคะ
อีหลีจี้
เอาพี่เอ็มกินจะได้หวานหวานๆกับแมง
อืม
หวานมานานแล้วครับ
เติมความหวานบ่
เติมความหวาน
เติมหวานเติมหวานนะครับ
แอบหวาน แอบแซ่บ
แอบแซ่บ
แอบแซ่บแอบแซ่บ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยร้องทำไมครับ อยู่ๆก็ร้องอ่ะ
ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าแซ่บบ่
อืมถุงจะบาทพี่ดานี่
ยี่สิบ
บาทค่ะ
ถุงซาบาทเนาะ
เก้าบาท
สามบาทเท่านั้น
เอาไว้กินกับข้าวเหนียว โอ้ยอย่าบอกไปเด้อ
ผมจะไม่บอกครับ
อืม
มันก็เหมือนกินขนมเนาะ
ครับ
มันหอมน้ำอ้อยด้วยล่ะเนาะ
หวาน
ทั้งหอมทั้งหวาน
พี่น้องเอ้ย
เพื่อลองเบิ่งแม่
อืม
อืมแซ่บบ่ดี
โอ้ยผู้เฒ่ามากินแน่กินกับน้ำตาลอ้อย
โอ้ยโดน
บ่ข่อยก็เคยกินมันแซ่บ
หืม
หวานอำลำเข้าไป
อยากให้ลองดูนะ
อำลำ
ข่อยก็ยังเคยกินเลยแต่น้อยๆเขาจะเอาให้กิน
อีหลีอีหลี
มันหวานบ่หวานปลาแหลมมันหวานนัว
ตอกย้ำ
จริงเคยกิน
โอ้ย ฉันขี้เดียจลูกเขยฉันได้เห็นมานางสะแมะแม่เฒ่า
เออเอ้า
บ่คลิปข่อยบ่ฮอด8นาทีซื้อดอกปกติข่อยก็บ่ถ่ายดอกลุงพันธุ์เพิ่นเด้ <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่นเว้าเล่นนะครับ
น้ำอ้อยนี่มันเขาจะมีความหอมในตัวเลยมันคือน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นความหวานแต่แบบว่า หวานแบบประทับใจนะ
อารมณ์ดีเนาะ
เป็นจังไดหวานแบบประทับใจพี่
หวานแบบไม่รู้ลืม
แต่ยังบ่รู้คือเก่าแหม
ผมก็ยังไม่รู้นะ
หวานแบบมีเยื่อใย
อืม
ว่าซาน
คนแปดนาทีได้ยังเดี๋ยวนี้
บ่ฮอดแล้วกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆโลด
พี่อิ่มแล้วมัน
บ้อนคันฮอดแปดนาทีเขาเจ้าสิลูกหนีเองดอก
อ่าอ่ะเริ่มใหม่แม่ดาลืมกดถ่าย
ครบแปดนาทีหนูก็จะสวัสดีค่ะเลย
ข้าวมันก็สิเมิดติดเดี๋ยว
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เอ้าของข่อยลืมก็ตายอ่ะ
เฮ้ย ก็ทัน
ตำกล้วยตำกล้วย
โอ้
ดูดิน้ำมาดามบุญ
ป้าแตนนะ
ป้าแตนมาแล้วนะคะ
แตน
อะไรนะ
อืม
กล้วยนะไม่ใช่ตำนุ่ย
อืม
ป้าแตนสิไปกินตำกล้วยแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
แตงโมพี่น้องผมจะยังแปดนาทีล่ะ
สิบหกสิบหกนาทีแล้ว
ได้ได้ได้เอาเชิญเลยตามสบาย
เอาสิบหกนาทีเลย
อ่ะป้าแตนป้าแตนจะกินตำกล้วย
อันนี้สิไปหน้า
โอ้
คนเราต้องมีอย่างละครึ่งมันคืออย่างละบอกกิน
จักคือกันในงงคือกัน
เอาอย่างดอกเต
ตัวเองว่าประจามตัวเองนี่ล่ะ
หอมเลยไล่ไฟแตกแล้วไหม
น้ำลายแตก
จงไว้ให้อันนั้น
ผู้ใดตำนี่แสบ
แม่ค้า
แม่ค้า
กินมาก
ยังไม่กินแล้วบอกแซ่บ
ไปบักย่อมเนี่ยในการไม่ได้เนี่ย
เอ้ยเอ็ดนะไอ้นุไปงมมาใบมังงม
ใบมะยม
ไปงมเอาอยู่ใส่
เดี๋ยวถามก่อนตำกล้วยนี่ใส่บักเฟืองอยู่บ่เนี่ย
บ่
บ่ใส่บ่
เพื่อทางเขาคือบ่ใช่
ยันบักเฟือง
กินเข้าไปเถอะเดี๋ยวเราไปกินใบมะยมที่หน้าบ้าน
เมื่อวานบ้านยังเด็ดใบบักยมกิน
อืมเนียนม้วนเข้าไปใบคำพูน
ทำประมาณไปทำผู้จะหาใบบักย่อมนะเขาแสบอยู่
อืมใบบางย่อมแซ่บอีหลีเด้อ
อืมเอาหยิบออกลูกนั่นแหละ
ถ้าเป็นถ้าเป็นตำกล้วยทำไปบักย่อม
ข่อยไปกินกับแจ่วเหรียญซื้อๆได้ข่อย
กินหอดมะม่วงหน่อยเด้เนาะโนนี่เนาะ
เนาะมะม่วงปลาเขาน่ะเนาะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันตอนกล้วยมันตอนบักนาวอ่ะอ้าวเต็มเต็มๆเลยเว้ย
บักนาว
มันทุกคน
มาขนาด
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ต้องเคี้ยว ต้องเคี้ยว
มาขนาดเนาะ
เดี๋ยวเขาพูดไปหน่อยว่าทั้งขึ้นทั้งสม
เป็นสมุนไพร
ข้ามเมื่อกี้ทั้งขึ้นทั้งสมทั้งฝาด
นึกว่าชิ้นกล้วยนะ เจอชิ้นมะนาว
หืมบนเขาเป็นปอบแล้ว
แต่ว่าเป็นปอบ
เห็นบอกเขาจะยอมรับ
บ่ไอนะเป็นปอบติ
แม่น
เลยเห็นเป็นปอบมันกินตำกล้วยว่าแม่นกินอื่น
ตำกล้วยทำมันสีอายมันแล้วแต่เครื่องที่เขาจะใส่
แม่น
เอาเครื่องมาเต็มมีดีนะมันจะอาย
เครื่องไม่ไม่ครบมันก็ไอ แล้วก็ปลาแดกไม่นัวก็ไอ
ต้องครบครบแต่ว่ามันแสบ
เขาจะเอาบะเขือคืนมามาตัด
ก็คืนนะเนาะ
ขอบคุณครับคนละเรื่องเดียวกันเลยว่ะ
กินเบิร์ดหรือว่าทำไมกินเบิร์ดหรือวะ
ไปบ่กินในเรือ
มา
บ่มัก
มันจะหาก็สั่งมากินสองสามข้ามนี่แล้วบ่มีผู้ใดกินน้ำมันดอก
ยายลองกินยัง
สองสามข้ามรับไปทางข้ามบ่มัก
แม่นบ่เนาะ
บ่มักมันมักเบิดเลย
ใส่บักเขือคืนถึงมันก็เลยบ่ไอเรื่องเขียวเรื่องเอียดนะ
เขาเขาว่าตำใส่เฟืองบ่มัก
หมุนกัน
ตำกล้วยใส่มะเฟือง
พี่เสือดูสัญญาณบ่
ถามมันซื้อให้มันเขียว
หมุนเลย
พี่เสือเน็ตไหน
เน็ตหมุนเลยเมื่อกี้
ของเพื่อนเขาฝาจำเกลือกินกับเจ้า
อ่ะพี่เฟื่องกดให้หน่อยอืมสะดำข้างเลยหนึ่งมันหมุนนี่นี่นี่มันหมุนนี่นี่เออ
ร้อน
ไปว่าตรงนี้เน็ตไม่ค่อยดี หมุนหมุนหมุน
เมี่ยงได้พี่เน่ง
แสงเป็นบางที่อะเนาะ
อืมมันก็จะบางจุด
มันไล่ไหลเป็นแถวแล้ว
FC ก็บอกน้ำลายไหล
แล้วยืนทำไมไม่กินเนี่ย
โยเคยกินแล้ว
ย่าย่าอีกแล้วย่า
ย่าย่าอีกแล้วกินไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ก็เพชร
เอาเบียร์จิ้มเลยเนี่ย
ครับ อันนี้ก็กินบ่ได้กินบ่ได้ได้เพิ่นก็ได้
ตำก็กินไม่ได้
แต่รู้ตัวเนาะ
แกมากวดก็จะคือผู้ฝา
ไม่ได้
บอกดีว่า
อันนั้น
ทำทาไอครับทำทาไอครับ
เฟบยาเฟบยา
เอาเนาะ
ทำทาไออืม
ตำกล้วยนะขอให้กินกับใบกะเพรา
แสงว่า
ขอสักครู่อยู่
ไอ้เราบอกบัดนี้โอ้ย
ถ้าเอาก็ได้อยู่
แล้วพี่น้อง
แห้งเพชรบาดนี้
โอ้ย
กินกับใบกะเพราแห้งเพชรนะตื่มไปอีก
มันค่อยยาใส่เนี่ย
สามเลยบอก
ไปสั่งอีก
โอ้บ่พอยาใส่มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิหมดแล้ว
ตอนหมักหน้าของกินแล้วตอนหมักหน้าก็กวดสีกันครับ
เลยหนึ่งคนเลย
เวลาเขากินแต่ละข้างมันจะมีแบบคืนใส่น้ำก็คืนคือเบิดก่อนเท่าเลย
ก็คือหน่อย
บ่ค่ะบ่ค่ะบ่เคยขึ้นมาอีกแน่
หันใส่เนี่ยติ
มาคือคืนใส่ให้
ตื่นเลย
น้ำลายไหลเลย
ไออีหลี
ไปแล้ว
เป็น
บ่เป็น
เป็นกระสือป่ะเนี่ย
หาแต่แนวเป็นเนาะ.